สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนค่ะสำหรับใน episode นี้นะคะ หวานมีเรื่องราวของการปรากฏตัวนะคะของตัวละครชายหนุ่ม 25 คนค่ะ แต่ละคนมี character อย่างไรบ้างเดี๋ยวเราจะได้รู้กันนะคะ ท่านใดที่ยังไม่ได้ไปกดดูอย่าลืมไปดูนะคะ ที่ Monomax นั้นซับไทยออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ไปติดตามกันได้นะคะที่ Monomax ค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะบอกเลยว่ารายชื่อนักแสดงชายซึ่งเป็นตัวละครที่ออกมาให้พวกเราเจออยู่เป็นประจำนั้นนะคะ มีมากถึง 61 คนด้วยกัน แล้วก็ยังไม่รวมถึงนักแสดงแบบ extra ท่านอื่นๆด้วยนะคะ <laughs> เรามาดูกันว่ามีนักแสดงชายท่านใดบ้างนะคะ ที่มี character เป็นอย่างไรที่มาปรากฏตัวในซีซั่นที่ 2 ของหานทานะคะ คนแรกก็เดี๋ยวหวานไปเริ่มที่องค์ชาย 3 ก่อนละกัน หลี่เฉิงผิงนะคะ รับบทโดยคุณกัวซีฝานนั่นเองค่ะ ก็เขาเป็นคนที่มีหน้าตาที่น่ารักดีเนาะแล้วก็มองเข้าไปแล้วก็ดูว่าอารมณ์ดีนะคะ มีความใสๆค่ะ แต่ว่าเนื่องจากว่าจะต้อง character เป็นเหมือนกับเด็กๆก่อนนะคะ เพราะว่าเป็นองค์ชายองค์เล็กสุดนั่นเองของจักรพรรดิชิงนะคะ ก็ร่างกายก็จะดูว่ามีความอ่อนแอเล็กน้อยนะคะ ซึ่งก็ cast มาได้ดีนะคะ ก็เห็นถึงความใสๆไร้เดียงสา เปิดมานะคะ ก็โดนเลยค่ะ โดนฟ้านเสียนทุบก้านคอไปสลบเลยนะคะ เอาละค่ะ ท่านที่2นะคะ ก็จะเป็นองค์ชายคนโตนะคะ หลี่เฉิงหรูนี่ก็เด่นมากๆเลย รับบทโดยคุณฟู่ซินปอนะคะ เขานั้นจะต้องมีบุคลิกที่หดเหี้ยม แล้วก็แบบชอบปลีกวิเวกนะคะ มีความห่างเหินจากคนอื่นๆ ดวงตาของเขามีความลึกลับ แล้วเขาก็ดูหล่อมากนะคะ ยิ่งมองยิ่งหล่อ <laughs> บอกไม่ถูกเหมือนกัน แคสมาได้ดีๆนะคะ องค์ชายองค์โตเนี่ย แต่ว่าจะให้เหมือนในนวนิยายต้นฉบับสุดๆเลยไหมไม่เนาะ เพราะว่าตามความรู้สึกของพวกเราเวลาอ่านนิยายเนี่ย องค์ชายใหญ่นะคะ หลี่เฉิงหรูจะต้องตัวโตๆ เพราะว่าเขาออกรบไงต้องมีความตัวโตแล้วแถมเป็นลูกครึ่งของแคว้นตงอี้ด้วยนะคะ ก็ฉะนั้นต้องมีความแบบดูโหดๆตัวโตๆนะคะ แต่นี่ตัวบางเฉียบเลยค่ะ สูงยาวเข่าดีนะคะ <laughs> คุณฟู่ซินปอค่ะ มาที่ท่านที่3นะคะ หลี่เฉิงเฉียนค่ะ รัชทายาทนะคะ ท่านเดิมค่ะ คุณจางห้าวเหวยนั่นเองก็เขานั้นดูแล้วเป็นคนหล่อสะอาดนะคะ มีความซื่อสัตย์แล้วก็ดูว่าน่าจะเป็นคนมั่นคงให้ความปลอดภัยดีนะคะ คือเขาดูภายนอกแล้วเป็นคนดีดีค่ะแต่ก็อย่างที่เรารู้นะคะ ภายในนั้นก็ซ่อนอะไรไว้มากมายเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งคุณจางห้าวเหวยก็แสดงบทนี้ได้ดีนะคะ คือให้คนอื่นเห็นว่าเขานั้นไม่มีอะไรหรอก แต่จริงๆแล้วเขามีเยอะแยะอยู่ข้างในเลยนะคะ <laughs> ส่วนท่านต่อมานะคะ ดาราท่านต่อมาคุณอูจูนะคะ โอ้ยท่านเรียกคุณเลยนะคะ ท่านอาอูจูรับบทโดยคุณถงเมิ่งซื่อนะคะ ก็หลายๆท่านเลยก็จะบอกว่าเขาหล่อมานะคะ หล่อแบบ continue ค่ะ หล่อต่อเนื่องมาจากซีซั่นที่1นะคะ ดวงตาของเขาก็ยังคงต้องถูก ถูกปกคลุมอยู่ด้วยผ้าสีดำนั่นแหละนะคะก็เรียกได้ว่าขนาดปิดตาเอาไว้ก็ยังไม่สามารถจะบดบังความหล่อของท่านอาอูจูได้เลยเรียกได้ว่าน่าทึ่งมากค่ะแล้วก็ได้นักแสดงท่านเดิมนะคะคุณถงเมิ่งซื่อมารับบทนี้อยากจะเห็นแย่แล้วนะคะยัง11 ตอนแล้วยังไม่เห็นท่านอาอูจูออกมานะคะเอาล่ะมาที่อันดับที่ต่อไปอันดับที่5บ้างก็คือหลี่หงเฉิงนะคะรับบทโดยคุณหวังเทียนเฉินค่ะก็ตัวละครตัวนี้นะคะหน้าตาต้องออกฉลาดแล้วก็มีความหล่อเหลามีดวงตาที่โดดเด่นแล้วก็มีรอยยิ้มที่สวยงามนะคะถึงจะคู่ควรกับการเป็น ชายหนุ่มที่ผู้หญิงในเมืองหลวงนั้นยากจะได้เป็นหลัวเหลือเกินนะคะซึ่งคนนี้ล่ะค่ะซึ่ง คนนี้องค์ชายรองจะให้แต่งกับฟานลัวๆนะคะหลี่หงเฉิง <laughs> แต่ว่าฟานเสียนก็ขัดสุดฤทธิ์เช่นเดียวกันนะคะมาที่ตัวละครท่านต่อไปค่ะหงจูนะคะหงจูรับบทโดยหวังเฉิงหยางค่ะก็ดูแล้วมีความอ่อนเยาว์นะคะแล้วก็มีความเคร่งเคร่งขรึมขรึมมีความหล่อเหลาเขาเป็นสายลับแน่นอนไปอยู่ข้างกายใต้กงกงมานานแล้วนะคะก็มีหลายคนชมว่าหน้าตาน่ารักหล่อจริงๆเลยนะคะเพื่อนๆคิดว่าอย่างไรหวานทำคลิปแยกให้เขาด้วยนะ <laughs> หงจูเนี่ยค่ะหงจูไปฟังกันได้นะคะมาที่คนต่อไปนะคะนั่นก็คือคุณจางรั่วอินของพวกเราค่ะในบทของฟานเสียนนั่นเองนะคะในซีซั่นที่2เขาดูหล่อกว่าซีซั่นแรกมากๆเลยสาเหตุหลักก็มาจากเขาลดน้ำหนักนะคะเพราะฉะนั้นก็ทำให้รูปร่างหน้าตาของเขาดูโอ้โหค่ะเพียวหล่อนะคะแต่จริงๆแล้วคุณจางรั่วอินเนี่ยเขาเป็นคนหล่อแบบหล่อพิษหล่อแบบมีเอกลักษณ์นะคะไม่ใช่แบบหล่อมองเห็นแล้วหล่อไปเลยอะไรแบบนี้ไม่น่าจะใช่เขาเป็นสไตล์ที่หล่อแบบมีเอกลักษณ์ <laughs> มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะคะส่วนตัวละครต่อมานะคะนั่นก็คือหลี่เฉิงเจ๋อองค์ชายรองค่ะได้คนหลิวต้วนๆมานะคะก็ถือได้ว่าเป็นนักแสดงท่านเดิมก็ดูจากหน้าตารูปร่างแล้วก็เป็นคนอารมณ์ดีมากแล้วเขาโดนล้อเรื่องทรงผมด้วยนะคะสำหรับเรื่องนี้ <laughs> อัปปาก้าองค์ชายอัปปาก้านะคะเทียบกับซีซั่นแรกแล้วนะคะเขานั้นก็ยังคงมีเสน่ห์แล้วก็มีความหล่อเหลาอยู่เนาะแต่เราจะเห็นสังเกตว่ามีริ้วรอย <laughs> มีริ้วรอยปรากฏขึ้นที่ใบหน้านะคะแต่ว่ามันก็ผ่านมาแล้วตั้ง5ปีเนี่ยเนาะมาที่ตัวละครต่อไปนะคะก็คือสื่อชาลี่ค่ะรับบทโดยคุณจั่วหลิงเฟิงนะคะก็เป็นตัวละครที่มีความหล่อแล้วก็ดูแล้วมีความขี้เล่นเล็กน้อยนะคะดวงตาของเขามีความแบบคมค่ะคมแล้วก็เป็นประกายด้วยนะคะเพราะฉะนั้น ตัวละครแคสมาดีนะคะเพราะว่าเขาจะต้องหลอกลวงคนอื่นเก่งค่ะ <laughs> หลอกลวงคนอื่นเก่งนะคะคนอื่นจะต้องเชื่อเขานี่ก็คือตัวละครสื่อชาลี่นั่นเองนะคะมาที่ตัวละครจิงเก๋อนะคะจิงเก๋อรับบทโดยคุณจางฉือค่ะเป็นผู้ที่จะต้องมีความซื่อตรงซื่อสัตย์แล้วก็ต้องมีความหล่อเหลาด้วยนะคะเขานั้นจะมีความดูแล้ว look cool นะคะ look cool ก็คือดูดีดูเท่ตอนเขาไม่ยิ้มค่ะซึ่ง ตัวละครตัวนี้นะคะจะให้ความรู้สึกปลอดภัยแก่ผู้คนที่แบบเห็นใบหน้าของเขานะคะ ต่อมานะคะเป็นคนที่ 11 แล้วที่หวานจะแนะนำนะคะนั่นก็คือเหยียนปิงอิ่นค่ะ รับบทโดยคุณอู๋ซิงเจี้ยนนะคะเขาหล่อเนาะไม่เคยสังเกตเขาเลยนะคะ <laughs> เพิ่งมาเล่นเป็นเหยียนปิงอิ่นเนี่ยถึงมานั่งสังเกตคุณอู๋ชิงเจี้ยนนะคะเขาเป็นคนหน้าตาดีเนาะมีความยิ้มแล้วหน้าหวานนะคะ ก็ถือได้ว่ามีสร้างความประทับใจให้กับพวกเราและตัวละครที่เขามาแทนนักแสดงเซียวจ้านนะคะ ซึ่งเซียวจ้านเคยแสดงบทเหยียนปิงอิ่นเอาไว้ในซีซั่นที่ 1 ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะเขาแสดงได้ดีทีเดียวนะคะ ใบหน้ามีความกล้าหาญมีความเย็นชา แล้วก็บทบาทของเขาไม่เกะกะนะคะ บทบาทของเขาต้องเป็นอะไรที่ฟ้านเสียนต้องไปง้อเนาะเหมือนไปง้อสาวเลยนะคะฟ้านเสียนของพวกเรา <laughs> มาที่ท่านที่ 12 นะคะ บทของเหอจงเหวยค่ะ เหอจงเหวยนะคะเขาดูแบบตัวละครตัวนี้เป็นแบบคนที่หล่อแล้วก็ดูแล้วไม่ก้าวร้าวด้วย ดวงตามีความอ่อนโยนนะคะ แล้วก็ เขาไม่เหมาะกับการแต่งชุดจีนโบราณเท่าไหร่นะหวานว่าแต่อย่างไรก็ตามก็เป็นตัวละครที่หล่อแบบมีเอกลักษณ์นะคะ มาที่ตัวละครที่ 13 ค่ะ ก็คือหลินต้าเป่านั่นเองรับบทโดยคุณตงเคอเฟยนะคะก็มีความหล่อเหลาเพราะว่าคิ้วเขาหนาตาก็โตค่ะ แต่ว่าเขาอวบนะคะ <laughs> เรียกได้ว่าเขาอวบเล็กน้อย แต่ว่ามีความน่ารักมากเลยนะคะ อย่าลืมไปดูกันสำหรับคุณหลินต้าเป่านะคะให้กำลังใจ คุณตงเคอเฟยด้วย มาที่กันดั้มค่ะ เป็นอันดับที่ 14 ตัวละครตัวนี้นะคะ รับบทโดยคุณหลี่จินเซียนค่ะ เขาเป็นคนที่ดูแล้วแบบกันดั้มจริงๆอ่ะ <laughs> เป็นคนที่หล่อแล้วก็เข้าถึงได้ง่ายนะคะสำหรับหน้าตาของกันดั้มของพวกเรามีความฉลาด แล้วก็เห็นได้ชัดว่ามีความเจ้าเล่ห์นิดๆหน่อยๆค่ะ เขาหล่อที่สุดในตอนที่เขาแบบเบ่งพลังออกมานะคะ ศิลปะการต่อสู้ของเขาเรียกได้ว่ามีจิตวิญญาณที่กล้าหาญมากๆเลยนะคะสำหรับกันดั้มตัวละครตัวนี้หลายๆท่านชอบนะคะมาที่ตัวละครที่ 15 ค่ะ ก็คือเซียปี้อันนะคะ หรือว่าเซียเปียนของอัดวาน <laughs> เซียปี้อันรับบทโดยคุณเจ้าเจิ้นถิงค่ะ ก็มีรูปลักษณ์ที่กล้าหาญนะคะ ก็ มีความดุดวงตามีความดุแล้วก็ดูหล่อเหลาในชุดจีนโบราณค่ะ ส่วนทรงผมทรงนี้นะคะ หวานว่ามันมีผลต่อหน้าตาของคุณเจ้าเจิ้นถิงเหมือนกันหวานว่าทรงผมของเซียปี้อันไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะคะ แต่อย่างไรก็ตามก็ยังคงเห็นว่าเขาหน้าตาดีอยู่นะคะ <laughs> ไม่รู้ว่าในซีซั่นที่ 2 เขาจะตุยไปเลยหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวต้องรอดูถ้าลูกพี่ตุยเขาก็คงต้องตุยนะคะมาที่ต่อไปนักแสดงท่านที่ 16 นะคะ กัวเป่าคุณค่ะ รับบทโดยคุณเจียจิงหุยนะคะ เขานั้นมีคิ้วหนาตาโตแล้วก็ดูแล้วดูเป็นคนฉลาดแล้วก็เป็นคนที่ไม่ก้าวร้าวนะคะ เพราะว่าก็เติบโตมาจากครอบครัวที่ดีเนาะตระกูลกัวนะคะ ก็เอาเป็นว่าทรงผมของเขานะคะ เรื่องนี้มีปัญหาที่ทรงผมนักแสดงชายหลายๆท่านเลยนะคะ กัวเป่าคุณก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะ มาที่นะคะท่านต่อไปท่านที่ 17 นะคะฉินเหิงค่ะ รับบทโดยคุณหยางถงนะคะ ก็พอเห็นหน้าตาของตัวละครฉินเหิงแล้วรู้สึกว่าอุ้ยเป็นตัวละครที่แบบเข้าถึงได้ยากตัวละครตัวนี้นะคะ เขามีความหล่อเหลาแบบเคร่งขรึมแข็งแกร่ง มีจิตวิญญาณที่มองเข้าไปแล้วก็คือจิตวิญญาณแห่งการฆาตกรรมนะคะ <laughs> เขานั้นสามารถจะฆ่าคนได้ง่ายๆอ่ะคือมองเข้าไปนะคะที่ตัวละครฉินเหิงเนี่ยมาที่ตัวละครที่ 18 นะคะ อินจือหลันค่ะ อินจือหลันรับบทโดยคุณอี้เซียวหมิงนะคะ เขาดูห้าวหาญแล้วก็ดูหล่อเหลาดีนะคะ แต่ว่าก็หล่อเหลาในระดับแบบทั่วๆไปในการมองแว็บแรกเนี่ยอาจจะไม่ชอบเขาเลยก็ได้ คือเขาหล่อเหลาแบบผู้ชายจีนปกตินะคะ ไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่ค่ะมาที่นะคะนักแสดงท่านต่อไปนะคะ ยังเห็นเต็มยศอยู่เลยสำหรับชาโดว์ของพวกเราค่ะ องครักษ์เงานะคะ รับบทโดยคุณหลิวอี้เสี่ยวนั่นเองเขายังไม่ถอดรูปเลย <laughs> ก็ตอนนี้นะคะเขายังมีผ้าดำปกคลุมอยู่นะคะ แต่บอกเลยว่าเดี๋ยวพอเขาถอดชุดออกมาแล้ว คือหวานได้เห็นภาพเขาแล้วนะคะ เขาจะเต็มไปด้วยรัศมีแห่งการฆาตกรรมแห่งการฆ่าเลยนะคะ แล้วกล้ามเขาแน่นมากเลยค่ะ คุณหลิวอี้เสี่ยวเป็นคนกล้ามแน่นมากๆเลยนะคะ แล้วเขาจะเป็นคนที่แบบมีระยะห่างจากคนอื่น คือเขาจะไม่อนุญาตให้คนแปลกหน้านั้นเข้ามาใกล้ในรัศมีสายตาของเขาอย่ามาอยู่แถวนั้นอะไรประมาณนี้เลยนะคะ เขาจะต้องมีคิ้วที่เฉียบคม แล้วก็เป็นผู้ชายที่มีดวงตาเศร้าแต่หล่อเหลามาก เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณหลิวอี้เสี่ยวนั้นจะเป็นอย่างไรหลังจากที่ถอดรูปเงาะนะคะ ชุดดำออกแล้วนะคะ มาที่ดาราชายท่านที่ 20 ที่หวานอยากจะแนะนำก็คือหยางว่านลี่ค่ะ รับบทโดยคุณหลิวถงนะคะ เขานั้นนะคะเรามองเข้าไปแล้วเราจะเห็นเขาว่าเขาเป็นคนมีสายตาที่เฉียบคมนะคะ มีความเยาว์วัยแต่ว่าลึกลับเหมือนกับแบบมองเข้าไปแล้วรู้เลยผู้ชายคนนี้มีความลับอยู่มากมายไปหมดเบื้องหลังของเขานะคะ เป็นคนที่แบบดูแล้วไม่น่าคบ <laughs> ตัวละครอย่างว่านลี่นะคะตัวละครที่ 21 ค่ะ กงเตี้ยนนะคะ รับบทโดยคุณฉุยเผิงค่ะ ให้ความรู้สึกที่แบบเรียบง่าย แล้วก็มีความจริงใจดีนะคะ เขามีเข่าด้วยตัวละครกงเตี้ยนตัวนี้ค่ะ ก็ดูเหมือนว่าเขาจะเป็นคนเรียบง่ายและมีความจริงใจก็จริงแต่ว่าโอ้รับมือได้ยากมากนะคะสำหรับคนลักษณะแบบกงเตี้ยนนะคะ มาที่ตัวละครที่ 22 ค่ะ หลังเถานะคะ รับบทโดยคุณซุนอี้มู่ค่ะ เขานั้นนะคะดูเป็นคนเจ้าเล่ห์มากๆ แล้วก็เข้ากับคนได้ยากนะคะ ก็เหมาะกับบทหลังเถาแล้วล่ะ แต่ว่าเขาต้องหล่อค่ะ <laughs> หล่อแต่เย็นชาเข้ากับคนได้ยาก แล้วก็ดูเจ้าเล่ห์นะคะ โอ้ไม่น่าคบเลยเนาะ นี่คือคุณสมบัติของตัวละครหลังเถานะคะ ก็คุณซุนอี้มู่ก็รับบทบาทนี้ได้ดีทีเดียวค่ะดารานะคะ ตัวละครท่านต่อไป 23 ค่ะ โฮจือฉางนะคะ รับบทโดยคุณจางเหวยอี้ค่ะ รูปรักนะคะ เป็นคนดูแล้วมีความก้าวร้าว แต่ว่าหน้าตาก้าวร้าวแต่นิสัยดีนะ ตัวละคร โฮจือซางนะคะ เขาเป็นคนที่มีใบหน้าเหมือนคนจีนทั่วๆไปอะค่ะ ก็ดูไม่โดดเด่นอะไรนะคะ แต่ก็เป็นตัวละครชายที่สำคัญในเรื่องเราได้เห็นเขาบ่อยๆนะคะมาที่ตัวละครที่ 24 ค่ะ ฟ้านซื้อเจ๋อนะคะ รับบทโดยคุณกัวฉีหลินนั่นเองนะคะ ก็มองแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าเขาเป็น เขาเป็นเถ้าแก่ <laughs> เขาเป็นเถ้าแก่ใส่ทองเส้นเบ้อเร่อเลยนะคะ แล้วก็มองแล้วดูว่าจะเป็นคนซื่อๆแต่จริงๆแล้วงกมาก แล้วก็เป็นคนที่ง่ายต่อการหลอกลวงด้วยนะคะ ใบหน้าก็ถือได้ว่าเป็นใบหน้าคนจีนทั่วๆไปค่ะ <laughs> มีความ จะเรียกว่าหล่อก็ไม่กล้าจะพูดอย่างนั้นนะคะ เอาเป็นว่าใบหน้าของเขามีความเป็นเอกลักษณ์ละกันสำหรับกัวฉีหลินนะคะ ก็เหมาะที่จะเป็นฟ้านซือเจ๋อมากๆค่ะ ส่วนตัวละครตัวที่ 25 นะคะ ที่หวานเอามาฝากก็คือตัวละครชู ซูซื่อค่ะ รับบทโดยคุณชูจือเฉิงอีกทีหนึ่งนะคะ คือเขานั้นนะคะ ดูจากภายนอกดูแล้วเขาไม่ใช่คนเลวนะคะ แถมเขายังมีนิสัยที่ค่อนข้างจะตลกขบขันอีกด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ตัวละครตัวนี้เนาะเขาก็ไม่เป็นอันตรายต่อทั้งมนุษย์และสัตว์ตลอดทั้งเรื่องหันท้าเลยนะคะ <laughs> เอาละค่ะ นี่ก็เป็นนะคะตัวละครนักแสดงชายที่หวานคัดเลือกมาฝากนะคะ หลายๆท่านที่สนใจฟังกัน 25 ตัวละครด้วยกันนะคะ ก็ถ้าท่านใดมีโอกาสได้ดูซีรีส์แล้วเดี๋ยวก็จำหน้าได้เองแหละนะคะ ก็จำชื่อไปก่อนแล้วกันนะคะ หรือไม่ ก็คือตัวละครส่วนใหญ่ที่หวานพูดน่ะมันจะแบบเราจะได้เจอเขาแล้วในซีซั่นที่1นะคะ จะมีบางตัวเท่านั้นอย่างองค์ชาย3องค์ชาย1อะไรแบบเนี้ยแต่ว่าองค์ชาย3กับองค์ชายคนโตนะคะที่เพิ่งจะเจอในซีซั่นที่2แต่ว่าเราก็เห็นกันแล้วตั้งแต่ช่วงตอนแรกๆก็น่าจะจำกันได้นะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะมีความสุขกันมากๆหวานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ